Second, timing ดีๆคุยกัน timing ดีๆฮึบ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 จังหวะดีๆ ไปเดินกันที ฮึบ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  มาเสร็จแล้วก้าวยาวตามมาเลย มาเสร็จแล้วก้าวยาวตามมาเลย Fifty second Fifty second สามสิบวิ ฮึบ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 เปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอลคนละเตียบพอด คนละดีซีบอล เยี่ยม สิบห้าวิ เสียงด้วยเสียงบอกเพื่อนด้วย เทด้วย ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ ฮึบฮึบฮึบออกกันได้ดีๆออกกันได้ดีๆทำเองทำเองได้กันบอล ออกกันได้ดีๆน้ำหนักบอลด้วย โอเค Stop the ball now change side ฮึบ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 น้ำหนักบอลดีๆต่อเลยดีซีบอล ฮึบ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  ทำเองทำเองทำเองมีจังหวะด้วย มีจังหวะด้วย ฮึบฮึบสามเหลี่ยมมุมเยอะสามเหลี่ยมมุมเยอะ ฮึบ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 ตัวแรกเฟกหลอกหน่อยตัวแรก หลอกอย่างนี้หลอกกระจางเร็วๆ ฮึบฮึบฮึบ Ten seconds, last ten seconds. Okay, start the ball. One minute thirty three. มาเด็กกันตาย ไปแล้ว โอเค ไปยกเข่าลงยกเข่าลงยกเข่าลง โอเคพักแป๊บ สุดท้าย Last four time สามนาที หายใจนิดนึง ไป ไป พอแล้วไปได้เลยฮึบจับตัวเร็วๆจับตัวเร็วๆจับใจเดี๋ยวค่อยว่าฮึบตรงไป โอเคเสร็จแล้วกินน้ำเลย ปีด้วย ปีด้วย ฮึบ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 นิดเดียวลุกนิดเดียวนิดเดียว โอเคขอบคุณครับ